มึงริอาจจะสู้กับกูหรือ งั้นก็ลองดู
วันนาสาวสวยหน้าตาดี เธอเป็นคนมั่นใจในตัวเอง และเป็นที่หมายปองของชายในหมู่บ้าน ในสมัยนั้นหมู่บ้านของเธอ เริ่มมีไฟฟ้าเข้ามาติดตั้งใหม่ๆทำให้วันนาได้พบกับหนุ่มหล่อ หัวหน้าหน่วยช่างที่มีชื่อประภา เมื่อภาคเห็นหญิงบ้านนอกคนนี้แต่กลับมีใบหน้ารูปร่างที่สวยกว่าคนเมืองเป็นไหนๆหนุ่มอารมณ์ขันพยายามใช้คารมของตนในการจีบวันนา เธอเองก็เริ่มหวั่นไหว รุ่งเช้าพระอาทิตย์สาดแสงสดใส ร้านค้าขายของชำลุงเปียกพ่อของวันนาเปิดตั้งแต่ไก่โฮ เป็นที่พบปะให้ชาวบ้านได้นั่งชุมนุม จิบกาแฟโบราณกันอย่างเรียบง่ายตามวิถีชนบท หนุ่มๆการไฟฟ้า รอดูลูกสาวเจ้าของร้านด้วยใจที่ว้าวุ่น วันนายืนชงกาแฟช่วยพ่อ ด้วยใบหน้าที่จิ้มลิ้มผิวพรรณขาวผ่องชวนหลงไหล โดยสบตายิ้มให้ภาคเป็นระยะ นับวันทั้งคู่ ยิ่งดูสนิทชิดเชื้อ จนลุงเปียกต้องเอ่ยปากถามลูกสาว วันนาเอ้ยพ่อเห็นเอ็งกับหัวหน้าภาคไปเที่ยวกันอยู่บ่อยๆนี่เอ็งสองคนลงเอยกันแล้วหรือ
ฉันว่าจะบอกพ่อหลายวันแล้วจ้ะ ฉันกับพี่ภาค เรากำลังจะมีเจ้าตัวเล็กด้วยกัน พ่อจะได้อุ้มหลานแล้วนะ
เธอยิ้มให้พ่อเหมือนเด็กสาวที่ใสซื่อแต่ในใจผู้เป็นพ่อนั้น ช่างทรมานใจเมื่อเห็นลูกสาวคนเดียว ต้องมาท้องก่อนแต่ง และคงเป็นที่ครหาของชาวบ้านเป็นแน่ ลุงเปียกจึงเรียกภาคมาคุยว่าต้องตกลงทำเช่นไรดี ข้ารู้เรื่องของเองทั้งสอง แล้วเองจะทำยังไงล่ะหัวหน้าภาค ลูกสาวข้าท้องแบบนี้เห็นทีต้องจัดงานแต่งในเร็ววัน ผมก็เป็นแค่หัวหน้าหน่วย ยังไม่มีเงินทอง มาตรงมาแต่งวันนาเลยครับพ่อ ผมขอเวลาเก็บเงินอีกสักประเดี๋ยว หลังลูกคลอด ผมจะกลับมาแต่งตามสัญญาไว้ เห็นที่จะไม่ได้หรอก ข้ารักลูกสาวคนนี้มาก ข้าต้องหาวิธีที่ไม่ต้องอับอายกันไปมากกว่านี้ ข้าจะเอาเงินเก็บที่มีให้เองยืมก่อน แล้วค่อยชดใช้ข้าตามนัดหมาย ถ้าเป็นเช่นนั้นผมก็ขอรับไว้เพราะผมเองก็รักวันนาด้วยใจบริสุทธิ์ผมจะดูแลและทำให้ลูกสาวพ่อเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลยครับ เมื่อตกลงกันเรียบร้อย งานแต่งทั้งคู่ก็เป็นงานใหญ่ระดับหมู่บ้าน โดยที่ชายทุกคนก็อกหักไปตามกันเมื่อวันนามีคู่ครองเรือนไปเสียแล้ว หลังจากแต่งงานวันนาก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ตัวจังหวัดที่บ้านภาคปล่อยให้ลุงเปียก อยู่เหงาเฝ้าเรือนด้วยความคิดถึงลูก ระหว่างที่วันนาท้องภาคกลับดูเปลี่ยนไปเขาหาโอกาสออกไปเที่ยวเตะนอกบ้าน จนเธอทุกข์ระทมต้องอยู่คนเดียว วันนานั่งกินข้าวร้องไห้จนน้ำตาเหือดแห้งด้วยความทรมานใจ แต่ทว่าภาคนั้น กลับไม่ใยดีเธอแม้แต่น้อยเธอเริ่มท้องแก่ขึ้นเรื่อยๆจนวันหนึ่งทนไม่ไหวอีกต่อไป วันนาเดินทางไปพบกับพระรูปหนึ่งที่วัดป่าเชิงเขา พระรูปนี้แตกต่างจากพระรูปอื่น เพราะเล่นของจนมีวิชาอาคมประดับบารมี วันนาเล่าเรื่องความเป็นมาให้หลวงพ่อฟังจนหมด
หลวงพ่อเจ้าคะ ช่วยฉันให้จบเรื่องบ้าๆพวกนี้ทีเถอะ
ข้าทำให้ได้แต่มันมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะ ถ้าเองยอมรับของสิ่งนี้เข้าตัว เองกับลูกจะมีปอบสิงร่างติดตัวไปจนวันตาย ถ้าเองไม่ปฏิเสธเรื่องนี้ ข้าก็ไม่ขัดประสงค์ของเอง
ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ ฉันจะจัดการผู้หญิงร่าน ที่ชอบมาเกาะแก่ผัวฉันให้หมดทุกคน
หลวงพ่อทำพิธีอาคมเป่ามนต์ดำเรียกร่างปอบขึ้นมา ปอบร้ายหน้าตาดุดัน ร่างกายเหม็นเน่าโชยเตะจมูก ไม่ทันไรมันพุ่งเข้าหาวันนา ร่างเธอกระตุกอย่างแรงตาของเธอเหลือกค้างปากยิ้มกว้างเหมือนผีเข้า และรับรู้ถึงพลังกายที่มากเหลือล้น เลือดสูบฉีดไปทั่วทุกเส้นเลือดทะลวงไปตามร่างกาย วันนานั่งเงยหน้าชูมือทั้งสองข้างขึ้นเธอยิ้มหัวเราะล่า พอใจที่ตนได้รับพรพิเศษนี้
เราจะได้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวกันสักทีนะพี่ภาค นางหญิงชู้หน้าไหนที่มันอยากลองดีกับกู คราวนี้พวกมึงไม่รอดแน่
วันนาฮึกเหิมกลับไปที่บ้านและสะกดรอยตามภาคไปเธอหมายจะปลิดชีพ และแล้วเธอก็ได้พบกับหญิงสาวรายหนึ่งที่เป็นลูกสาวของเจ้านายภาค เขาเล่นชู้กับเธอโดยที่ไม่สนใจเมียท้องใกล้คลอดเลยสักนิด วันนามองดูสามีกับหญิงชู้ด้วยแรงอาฆาตแค้น เธอบริกรรมคาถาเรียกพลังวิญญาณปอบร้าย ให้สิงร่างหญิงชู้ ด้านวันนาก็ปรากฏตัวให้ภาคเห็น จนเขาตกใจไม่คิดว่าเธอจะรู้ทัน เอ็งมาที่นี่ได้ยังไงวันนา
เรากำลังจะมีลูกด้วยกัน พี่ทำลายครอบครัวเราได้ยังไง
วันนาพูดไปร้องไห้ไป ถึงกับตัดพ้อชีวิตที่แสนลันทด ก่อนที่จะเปลี่ยนอริยบทจ้องตาแข็งกร้าวให้หญิงรายนั้นราวกับจะกลืนกิน วันนาไม่รีรอ หลับตาสวดมนต์สั่งปอบให้จัดการหญิงชู้ ปอบเข้าสิงร่างจนหญิงสาวผงาวิ่งออกไปที่ประตู แล้วใช้หัวโขกกับกำแพงอยู่หลายครั้ง เธอขาดสติยั้งคิดโดนปอบสั่งทำร้ายตนเองทุบตีจนน่วม ภาคพยายามวิ่งเข้าไปช่วย แต่กลับถูกหญิงสาวผลักล้มลงตาแข็งกร้าว ทันใดนั้นเธอวิ่งออกจากบ้านพุ่งให้รถชนจนเสียชีวิตคาที่ วันนาหัวเราะดังลั่น แล้วสั่งให้ปอบสิงร่างสามี สะกดจิตให้พากลับไปที่บ้านและลบล้างความคิดให้เหมือนไม่มีเหตุการณ์เฉกเช่นที่ผ่านมา ภาคและวันนากลับมาอยู่ด้วยกัน จนเธอคลอดลูก โดยมีลุงเปียกมายินดีรับขวัญหลาน อย่างดีอกดีใจ วันนาตั้งใจเลี้ยงลูกด้วยตนเอง ด้วยความรักอย่างทนุถนอม แต่ทว่าชายเจ้าชู้เสเพล มีหรือจะหยุดการนอกใจเมียได้ ภาคเริ่มเปลี่ยนไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะเขาหนีออกไปจากบ้านไม่ยอมกลับมาอีกเลย วันนารับรู้ได้ถึงความจริงอันโหดร้าย ที่สามีมีชู้อีกครั้งเธอมองหน้าลูกชายแล้วปฏิญาณตนว่า
ถึงแม้เราจะกลายเป็นปอบกันทั้งคู่ แต่เราก็ได้จัดการเสี้ยนหนามที่มันทิ่มแทงจิตใจแม่ เราจะพาพ่อกลับมาอยู่ด้วยกันอีกนะลูกรัก
วันนาหลับตานั่งทางใน ให้ปอประทับร่างจนรู้แน่ชัดแล้วว่าภาคอยู่ที่ไหน เธออุ้มลูกชายวัยสามเดือนไปด้วย เมื่อถึงที่หมาย แต่ต้องแปลกใจเพราะสถานที่ที่ภาคและชู้สาวอยู่นั้นมีลักษณะคล้ายสำนักร่างทรง เพราะมีโต๊ะพิธีเต็มไปด้วยของดำทั้งหมด
มึงมาแล้วอีนางตัวดี กูรู้นะว่ามึงเป็นตัวอะไร เพราะกูก็มีอาคมเตรียมไว้สู้กับมึง ผัวมึง ก็ต้องกลายเป็นผัวกู มึงริอาจจะสู้กับกูหรือ งั้นก็ลองดู
ชู้สาวจับมือเธอดิ้นถีบขาสุดแรงใช้แรงทั้งหมดผลักปอบวรรณาออกให้พ้นตัว ปอบวรรณากรีดร้อง ยิงฟันแยกเขี้ยวน้ำลายไหลยืดหิวกระหายเลือดสดอย่างเห็นได้ชัดยืนจ้องตาเขม็งพร้อมที่จะกระโจนเข้าหาสา สาไม่ยอมง่ายๆใช้ของขลังที่มีหยิบขึ้นมา ลายมนแล้วยื่นใส่ปอบ พลังปอบร้ายเพิ่มความพยองให้เธอเลือดขึ้นหน้า
คนชั่วผิดลูกผิดผัวคนอื่นอย่างมึง ไม่มีวันได้อยู่เคียงคู่กับพี่ภาคหรอก มึงตายซะเถอะ
วันนาบริกรรมคาถาเรียกพลังให้ตนอย่างบ้าคลั่งเธอพุ่งลาเข้าหาโต๊ะหมู่บูชาพิธีของสา เวียงมือทำลายเข้าของแตกกระจาย ปอบวันนาใช้ความเร็ว หยิบเทียนจุดไฟทั้งหมดแล้วใช้ธูปปักหัวของสา ร่างของเธอค่อยๆปรากฏเลือดเส้นดำขึ้น แล้วแตกกระจายไปทั่วร่าง เพราะของที่มีย้อนกลับทำร้ายตนเองสาจบชีวิตลงอย่างอนาถ ภาคโดนของดำสาจนแทบไม่เหลือเขาโครงเดิม เขาสู้ผอมผิวหนังติดกระดูกไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะเดิน วันนาโดนปอบเล่นงานจนเสียสตินำภาคกลับไปอยู่ด้วย
ฉันทุ่มเทให้พี่ทั้งกายทั้งใจ แต่พี่กลับทำลายความไว้ใจจนหมดสิ้น แต่ยังไงพี่ก็คือผัวของฉัน เราจะอยู่ด้วยกันจนวันตาย
วันนาแสยยิ้มกอดภาคอยู่บนที่นอนภาคค่อยๆหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตา เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ชาวบ้านละแวกนั้นได้นำตัวเธอกลับไปส่งคืนผู้เป็นพ่อ ลุงเปียกเห็นสภาพลูกสาว ที่เป็นเช่นนี้ก็ทรมานใจไม่เป็นอันกินอันนอน คนในหมู่บ้านนินทาว่าร้ายให้วันนา ไม่มีใครเหลียวมองเธอเฉกเช่นเมื่อก่อนที่เป็นคนสวยและเพียบพร้อมไปทุกอย่าง ไม่นานปอบสิงร่างของวันนา ได้กัดกินเลือดกินเนื้อเธอจนหมด เธอดับชีวิตลง เพราะความรักที่มีต่อสามีจนทนเห็นคนอื่นแย่งไปไม่ได้จนใช้ของไม่ดีเข้าช่วย มันจึงย้อนกลับมาทำร้ายตนเอง ลุงเปียกตัดสินใจลาบวชชั่วอายุไข เพื่อตัดปัญหาทางโลก เพราะไม่ต้องทนคิดถึงลูกสาว โดยใช้ธรรมะรักษาจิตใจให้ผ่านพ้นเรื่องเลวร้ายไปในเร็ววัน เรื่องเล่าทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ